สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ Pioneer Thailand Channel วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในส่วนของ Pioneer Smart Unit Receiver นะครับ ซึ่งในวันนี้ตอนนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในเรื่องของตัว Smart Unit Receiver กับการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ นะครับ ในตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะพัฒนาปรับปรุงในด้านใดบ้างนะฮะเรามาตามกันดูครับ ครับในตัวเวอร์ชันนะครับใหม่นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราลองมาดูกันว่าในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา เราก็เข้ามาที่หน้า Setting นะครับเลือกไปที่ Information นะครับในส่วนของ Information เสร็จแล้วเราไปที่ Device Information ตัวแท็บเล็ตเนี่ยฮะจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับจะทำการอัปเดตผ่าน โอ ที เอ หรือมีการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็อัปเดตผ่าน Play Store เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับในขณะที่ตัว Smart Receiver นะครับ เอช พี เอส ที ยี่สิบ บี ที จากเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์เจ็ด จะทำการอัปเดตเป็น แปดจุดหนึ่งสาม ก่อนทำการอัปเดตเราจะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก่อนและหลังนะครับโดยเริ่มจากเมนูด้านหน้าก่อนนะครับในเมนูด้านหน้าเมนูหลักเนี่ยนะครับ เวอร์ชันของตัวแอปพลิเคชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ยนะครับเพิ่มในเรื่องของไอคอนในเรื่องของการโทรออกผ่านโทรศัพท์มือถือให้โดยใช้ระบบเสียงในการสั่งงานโทรออกเป็นหลักนะครับหลังจากที่เราทำการอัปเดตเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนที่จะต่างไปบนหน้าจอหลักที่เราจะเห็นได้อย่างได้ชัดนะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์ไอคอนที่เป็นตัวสั่งงานด้วยเสียงหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรูปโทรศัพท์นะครับซึ่งถ้าเราแตะไปที่ตัวสั่งงานด้วยเสียงก็คงเหมือนก่อนหน้านี้คือเราใช้เสียงในการเรียกนะครับสั่งงานในการโทรออก หรือ นะครับแตะไปที่ไอคอนของตัวรูปโทรศัพท์มือถือ จะมีเมนูปรากฏขึ้นนะครับเช่นประวัติในการโทรออก ประวัติในการโทรเข้านะครับประวัติในการที่ไม่ได้รับสายนะครับคือมีสายเรียกเข้าแต่เราไม่ได้กดรับหรือสมุดโทรศัพท์เราลองมาไล่ดูทีละอันนะครับในประวัติในการโทรนะครับก็จะมีในเรื่องของการโทรออกไปก็คือหนึ่งเบอร์นะครับ สายเรียกเข้า นะครับสายเรียกเข้ามามีทั้งหมดกี่สายนะครับก็จะมีการแจ้งออกมานะครับโหลดมาว่าวันนี้จะมีใครโทรเข้ามาผมบ้างนะครับ หรือการที่มีคนโทรมาแต่ผมไม่สะดวกในการรับสายก็สามารถเช็คดูได้นะครับ รวมถึงตัวสมุดโทรศัพท์ในกรณีที่ผมต้องการโทรหาไปยังบุคคลที่เราต้องการโทรออกโดยตรงนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปหา สมุดดังกล่าวได้นะครับ ครับนั่นก็คือกระบวนการที่เราเสร็จสิ้นจากการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับทั้งตัวจอและตัวเครื่องก็พัฒนาปรับปรุงในเรื่องของ ฟังก์ชันของการใช้งานตัวโทรศัพท์บนตัว Smart Receiver นี่เอง ครับผมในคลิปนี้นะครับที่เรามีทำการรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพัฒนาการในการปรับปรุงก็มีต่อเนื่องนะครับในตัว receiver นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราคงจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของวิธีการอัปเดตบ้างนะครับ ว่าขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้าง ติดตามสาระดีๆจากเราได้นะครับ ทาง Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ